สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ จะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ Duplik- นะครับ เกมแนวปาร์ตี้เกมแข่งกันวาดรูปนะ ไม่ใช่แข่งกันวาดสวยด้วย แข่งกันว่าใครวาดได้ตรงเงื่อนไขมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ มาจะมาสอนสั้นๆ ก็อันนี้คือตัวกล่องเกมนะครับ แกะมาแล้วก็เจอเนี่ยนาฬิกาทรายลูกเต๋า มีปึกตรงนี้นะเป็นโจทย์นะครับ มีกระดาษตรงนี้เอาไว้ track score กับวาดรูปนะ มี 2 ด้าน แต่จริงๆผมว่าใช้แผ่นเดียวก็พอนะ เอาไปไว้เป็น track score แล้วเราเอา Post-it หรือว่าเอากระดาษ A4 มาเล่นก็ได้ เพราะว่าอันนี้มัน จะได้ไม่ต้องเอาไปถ่ายเอกสาร หรือแล้วแต่คุณแล้วกันนะ แล้วก็มี rulebook นะครับ แล้วก็มีไอ้แผ่นตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาไว้บอกทีเอาไปทำอะไรนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา ตัว figure เนี่ยมาเป็นผู้เล่นแล้วกันนะ คือเกมเนี้ยมันเล่นได้ 3 คนขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีคนนึงเป็นคนตั้งโจทย์ สมมุติผมเป็นคนเริ่มตั้งโจทย์ก่อนแล้วกัน คือเขาเวลาคนจะหาคนตั้งโจทย์ก็คือทอยเต๋านะ ใครทอยได้มากสุดก็เป็นผู้ตั้งโจทย์ แล้วแต่คุณ เป้าหมายของเกมก็คือเดี๋ยวเราจะให้เขาแข่งวาดรูปกันนะครับ ก็ทุกคนก็จะได้กระดาษคนละใบ แล้วก็ไปหาดินสอมาเอง หลังจากนั้นผมก็จะสุ่มนะครับ ซึ่งไอ้โจทย์เนี่ยมันจะมีเป็นปึกเลย มีเป็นปึกเต็มเลย แล้วก็จะมี 2 ด้านนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเล่นด้านไหน พอถึง พอจะเริ่มเล่นใช่ไหม เราก็จะบอกกันว่า ชื่อของรูปเนี่ยคือ รูปอะไรนะครับ อย่างเช่นรูปนี้บอกว่า Home Sweet Apple นะครับ หรือว่ารูปนี้ก็บอกว่าเป็น Pasta Charmer อะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาโจทย์อันไหน มีหลายอันนะเนี่ย Beware of Dog ซึ่ง พอเราอ่านโจทย์เสร็จใช่ไหม ทุกคนก็เตรียมดินสอปากกาให้พร้อม ดินสอปากกาให้พร้อมนะทั้งสองคน หลังจากนั้นเราก็จะจับเวลาครับ แล้วผมก็จะเริ่มอธิบายนะว่า มันมีรูป มันเป็นรูปผู้ชายนะครับ เนี่ยคือชื่อว่า Beware of Dog ใช่ไหม เป็นรูปเหมือนผู้ชายเหมือนเป็นบุรุษไปรษณีย์สะพายกระเป๋าอยู่ แล้วก็มี จดหมายกระเด็นออกมาจากกระเป๋า2อัน แล้วเขาเนี่ยยกขาขึ้นมาเหมือนกับโดนหมากัด แล้วก็ยกหมาลอยเลย หมานี่เป็นสีขาวล้วนนะ หูยาวๆนะ คล้ายๆกับสกูบี้ดูอะแต่ว่ามันไม่มีลายอะไรเลยนะครับ แล้วก็ บุรุษไปรษณีย์คนนี้ใส่หมวกด้วย หมวก เป็นหมวก ไม่ใช่หมวกแก๊ปอะเป็นหมวกเหมือนหมวก ลูกเสือรุ่นใหญ่ เรียก <laughs> ไม่ถูกเหมือนกัน เหมือนหมวกคาวบอยอะประมาณนั้นนะครับ แล้วเนี่ยผมก็อธิบายไปใช่ไหม จนครบ90 วินะครับ เอาเมื่อกี้ลืมบอกไป มีข้อหนึ่งคือเมื่อกี้ตอนที่เราเริ่มเล่นเนี่ยครับ มันจะมี ตรงเนี้ยเป็นโจทย์ มันจะมีโจทย์ทั้งหมด 10 ข้อนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะต้องมาเฉลยว่ามันมีอะไรบ้างที่ต้องวาดให้ตรงอ่ะ เราต้องทอยเต๋าก่อน ไอคนที่จะเป็นคนใบ้เนี่ยต้องมาทอยก่อน สมมุติได้เป็นเลข 7เราก็จะติ๊กไว้ว่าข้อนี้คือเลข 7 นะทีนี้เราก็เมื่อกี้ผมอธิบายไปเสร็จใช่ไหม90 วิอธิบายไปเสร็จแล้ว เราก็จะให้ทุกคนโอเควางดินสอ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไอ้แถบสีแดงเนี่ยครับมาวางทาบเดี๋ยวผมให้ดูนะ กล้องจะเห็นไหมน่าจะเห็นแหละ คือตอนนี้มันจะเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเป็นลายที่แบบบังไว้ แต่เมื่อเราแถบสีแดงมาวางปุ๊บ มันก็จะมีเฉลยมาให้ดูนะครับว่าเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปเนี่ย10คะแนนเอ้ย10ข้อเนี่ยจะได้ถูกต้องไหม อย่างเช่นข้อที่ 1 บอกว่า อันนี้กล้องไม่เห็นไม่เป็นไรนะผมอ่านให้ฟังนะ ข้อ 1 บอกว่า the man is carrying a bag นะ ก็คือเขาต้อง ผู้ชายต้องสะพายกระเป๋าด้วย ข้อ 2 บอกว่าผู้ชาย โอ้โห ยากจังวะ The man's mouth is close to the top of canvas than the dog eyes are คือข้อ 2 บอกว่า ระนาบกันอะระนาบคือหัวของ บุรุษไปรษณีย์เนี่ย ต้องอยู่สูงกว่าหมา โอเค หมาต้องมองเห็นจมูกชัดเจน อันนี้คือข้อ 3 ข้อ 4 บอกว่า ต้องมี there are exactly three ears visible in one scene ก็คือบอกว่า ในรูปเนี่ยต้องเห็นหูแค่ 3 หูเท่านั้นเห็นไหมคือบุรุษไปรษณีย์1หู แล้วก็หมา 2 หู เชี่ยโคตรยากเลย ข้อ 5 บอกว่า there are two envelopes to the left of the man ก็คือต้องมี จดหมายสองใบที่อยู่ทางด้านซ้ายของผู้ชาย โอ้โหอันนี้ยากนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าจดหมาย2ซองใช่ไหมที่ปลิวออกมา แต่ผมไม่ได้บอกว่าอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาใช่ไหม ข้อ 6 บอกว่าต้องมี vertical stripe extending down the leg of the man pants ก็คือกางเกงของผู้ชายเนี่ย มันจะต้องมีเป็นลายที่เป็นเส้นเป็นแนวตรงลงมานะครับ ข้อ 7 บอกว่า the man is wearing a hat ก็คือผู้ชาย สวมหมวกที่เขาบอกแค่ว่าสวมหมวกนะ ผมไม่ได้บอกว่าหมวกเป็นทรงอะไรสีอะไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่ผมทอยเต๋ามันได้เต๋าได้เลข 7 ใช่ไหม คนที่ วาดผู้ชายคนเนี้ยใส่หมวก แค่ใส่หมวกก็พอนะ ก็จะได้คะแนนเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อพิเศษพอดี มันวัดดวง ข้อ 8 บอกว่า one of the man's feet lifted higher than his waist ก็คือผู้ชายคนนี้ไอ้ที่ยกขาขึ้นมาโดนหมากัดเนี่ยต้องยกขึ้นมาสูงกว่าเอวเขานะครับ คือยกขึ้นมานิดเดียวไม่ได้ ข้อ 9 ก็คือthe dog has the man legs in its mouth นะครับ ก็คือหมามันต้องงับผู้ชายแบบค้างอยู่ในปากเลย แล้วข้อ 10 บอกว่า หมาตัวเนี้ยต้องมองเห็นหางชัดเจนด้วยนะครับ โอ้โห เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากมากนะครับ ไอ้ข้อที่ง่ายที่สุดก็คือข้อ 7 อ่ะ เอาจริง ซึ่งเมื่อกี้เราทอยเต๋าได้ 7 พอดี เวลาการให้คะแนนใช่ไหม ก็คือ 10 ข้อนี้นะครับ ก็ผมเป็นกรรมการผมก็ต้องให้คะแนนใช่ไหม ทุกคนก็จะ เอารูปมาให้ผมดูแล้วผมก็จะมาติ๊กนะว่าเอ้ยถูกต้องไหมอันนี้จริงๆเวลาเฉลยเราวางตรงกลางก็ได้ครับให้เพื่อนเห็นทุกคน แล้วเราก็มาติ๊กว่า เนี่ย ข้อ1ถึง10ข้อไหนที่ถูกบ้างข้อไหนถูกก็ได้1คะแนนครับส่วนข้อไหนที่เป็นข้อโบนัสจากการทอยเต๋าก็คือเมื่อกี้เลข7ใช่ไหมใครทำถูกก็ได้เป็นข้อนั้นนะเป็น3คะแนนก็คือเป็น1บวก2แล้วก็รวมแต้มกันนะครับเราก็จะผัดกันเล่นนะคือผมตั้งโจทย์เสร็จก็เดี๋ยวให้คนนี้ตั้งโจทย์แล้วเราสองคนวาดพอคนนี้ ตั้งโจทย์เราสองคนก็วาดนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะเล่นวนกันไปซ้ำกี่รอบนะครับด้านหลังก็เอาไว้ track คะแนนได้นะจะสามารถเขียนชื่อเขียนอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นเกมปาร์ตี้แหละมันก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะผมว่ามัน joy ๆกันมากกว่านะครับผมให้ดูตัวอย่างแบบ เบาๆแล้วกันแต่ว่าไม่ให้ดูด้านขวานะเผื่อคุณเอาไปเล่นเองนะครับเนี่ยรูปมันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยคือ มีคน3คนอยู่ในอ่างเดียวกัน <laughs> นี่คืออะไรปาร์ตี้ sausage มีเครื่องคิดเลขอันเนี้ยเครื่องคิดเลขที่มีเลข 282.0 นะมีรูปพระอาทิตย์แล้วก็มีปลาว่ายอยู่รอบๆอะไรเงี้ยคือ ไอตอนเราอธิบายหรือตอนเราเห็นภาพอ่ะ มันก็อธิบายได้แหละแต่ว่าพอเราไปวาดจริงๆแล้วมันจะตรงโจทย์ไหมก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเกมที่ผมคิดว่าเล่นกันสนุกขำๆได้นะแล้วก็เด็กก็เล่นได้นะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะแต่ว่าแมวเล่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองไปหาเล่นกันนะครับ Duplik
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ